สวัสดีครับ 507 วันสงครามยูเครน ตอนนี้รัสเซียพยายามโจมตีพลเรือน ก็เพื่อเป็นการตอบโต้การโต้กลับของยูเครน เพราะยูเครนเนี่ยสามารถยึดคืนพื้นที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่ก็มีความคืบหน้านะครับ ส่วนทางรัสเซียด้วยสิ่งที่มี มันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ การใช้โดรนโจมตีของรัสเซีย มันก็ไม่มีผลกับการรบในแนวหน้าหรอกครับ อาจจะมีคำถามตามมาว่าทำไมรัสเซียเนี่ยไม่เอาโดรนของอิหร่าน ที่ใช้โจมตีพลเรือนเนี่ยไปรบในแนวหน้ากับทหารยูเครนแล้วครับทำไมรัสเซียมุ่งใช้โดรนเนี่ยโจมตีพลเรือนคำตอบคือทหารยูเครนมันมีอาวุธสู้ได้ ส่วนพลเรือนหรือว่าประชาชนนี่มือเปล่าไม่มีอาวุธ โจมตีพลเรือนมันง่ายกว่าไม่ต้องคิดมากนะครับ เข้าไปในแหล่งชุมชนพอ ขอให้เกิดความเสียหายนี่เป็นใช้ได้ ไม่ได้เลือกเป้าหมายอะไร เอาจริงแอดมินก็อยากรู้ความรู้สึกของกองเชียร์รัสเซียว่าเห็นรัสเซียทำแบบนี้ มุ่งโจมตีพลเรือนแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับยังมองว่าปูตินเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษอยู่ไหมยังมองว่าปูตินสมองเพชรอยู่ไหม มันต้องมีกองเชียร์รัสเซียสักคนละนะที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้นะครับ อาจจะมีแค่ 1% ของกองเชียร์รัสเซียที่สังเวชใจ ก็แสดงว่ายังมีความเป็นคนนี้อยู่บ้างนะครับ ส่วนอีก 99% ของกองเชียร์รัสเซีย ก็หาเหตุผลมาสนับสนุนรัสเซียต่อไปแบบไร้เหตุผล โทษเรื่องนั้น โทษเรื่องนี้เละเทะไปหมด จนลืมไปว่ารัสเซียเนี่ยมาลุกรานยูเครน รัสเซียเป็นคนผิดนะครับ หลายประเทศส่งอาวุธช่วยเหลือยูเครน หลายประเทศนี่เพิกเฉยต่อสงครามยูเครน ไม่เจอกับตัวเองนี่ไม่รู้ หลายประเทศไม่รู้ร้อนไม่สนใจ ถ้าประเทศเหล่านั้นโดนลุกรานบ้าง แอดมินเชื่อว่าก็จะร้องให้คนช่วยเหมือนกับที่ยูเครนทำนะครับ ยูเครนนี่ร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าเป็นขอทาน หลายประเทศไม่คิดถึงเรื่องราวในอดีต ว่าตัวเองก็เคยขอความช่วยเหลือนี้เหมือนกัน จนตัวเองนี้รอดมาได้นะครับล้อเลียนยูเครนเป็นตัวตลกแบบไร้อารยธรรม บอกว่าตัวเองนี่เป็นคนดี มันก็ย้อนแย้งในระบบความคิด รักประชาธิปไตย แต่ว่านิสัยนี่อยากเป็นทาสนะครับ ในขณะที่หลายประเทศเพิกเฉย ไต้หวันหรือว่าสาธารณรัฐจีน เกาะเล็กๆ แล้วก็มีปัญหากับจีนอยู่ในตอนนี้กลับกล้าที่จะช่วยยูเครนนะครับ จริงๆตัวเองเนี่ยต้องเก็บอาวุธนี้เอาไว้ ไต้หวันจะส่งระบบป้องกันฮอคหรือว่า MIM-23 ให้กับยูเครนผ่านทางสหรัฐอเมริกานะครับฮอคเป็นระบบป้องกันระยะใกล้ เหมาะในการจัดการโดรน แล้วก็เครื่องบินที่มีเพดานบินต่ำ ประสิทธิภาพนี่ 90% นะครับ ขีปนาวุธฮอคไต้หวันปลดประจำการนี้ไปแล้ว จึงต้องการส่งให้กับยูเครน นอกจากนั้นแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาก็ยังขอฮอคจาก israel เอาไปช่วยยูเครนด้วย ไม่ว่าจะไม่เต็มที่ แต่ก็มีคนเปิดหน้าช่วยยูเครนได้มากขึ้นกลับกันนะครับ มีคนเกรงใจรัสเซียนี่น้อยลง เราต้องรอดูว่าแบบนี้รัสเซียจะขึ้นมาเป็นผู้นำโลกนี้ได้หรือไม่ อันดับแรกต้องชนะยูเครนให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารรัสเซียนี่เสียไปประมาณ 237,180 นาย เพิ่มขึ้น 590 นาย รถถัง 4,102 คัน เพิ่มขึ้น 5 คันนะครับ ยานเกราะ 8,019 เพิ่มขึ้น 11 ปืนใหญ่ 4,463 เพิ่มขึ้น 14 จรวด 680 เท่าเดิม ระบบป้องกัน 425 เพิ่มขึ้น 2 เครื่องบิน 315 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 310 เท่าเดิม โดรน 3,807 เพิ่มขึ้น 24 ขีปนาวุธ 1,273 เท่าเดิมนะครับเรือรบ 18 เท่าเดิม พาหนะ 7,036 เพิ่มขึ้น 17 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 644 เพิ่มขึ้น 2 นะครับรอลุ้นอาวุธใหม่ของรัสเซียว่าจะมีอะไรมาโชว์บ้าง ถ้ารัสเซียหวังพึ่งนิวเคลียร์อย่างเดียวชะตากรรมไม่ต่างจากโซเวียตมากนักนะครับ